สวัสดีค่ะ นี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ นี่จะเป็น EP ที่2นะคะ พรจากพระแม่รัศมีนะคะมาดูว่าดีไม่ดีพรก่อนสิ้นปี แต่ไม่รู้ว่าคุณมาดูตอนไหน อิทธิพลนะคะ 1-3 เดือนเนาะ พรดีๆใดที่คุณนะกำลังจะได้รับนะคะ สำหรับสายสาวกนะคะของพระแม่รัศมีนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่แอนเจิลของเด็กนี้ให้นะคะ ก่อนอื่นขอเปิดขึ้นมาเลยแล้วกัน3ใบนะคะ พรดีๆใดที่คุณจะได้รับจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตัวแทนของพระแม่รัศมีช่วงนี้นะคะMother Earth ขึ้นมานะคะ คุณนะคะเหมือนแบบว่าเรียกร้องหรือว่าคุณขอความช่วยเหลือนะคะ นี่ขึ้นมาเลย You are called up on the help on to help นะคะ คุณอาจจะแบบไปขอพรหรือว่าคุณแบบเหมือนขอความช่วยเหลือนะคะ อันนี้นะคะเกี่ยวกับสายยานของพระแม่รัศมีนะคะ อาจจะขึ้นมาในรูปแบบอื่น แต่ว่ามาใน energy ของการสื่อสาร message นะคะ ผ่านพลังงานของไพ่นะ Guardian ขึ้นมาค่ะ Cycle 3ใบนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย เป็นยังไงบ้างนะคะ The Magician ขึ้นมาเลยนะคะ Energy ของคุณ Knight of Wands Two of Swords The Moon Justice นะคะ คุณอยู่ในความคลุมเครือของบางสิ่งบางอย่าง สับสน หรือว่าคุณกำลังแบบตัดสินใจกับบางเรื่องที่แบบจะนำพาตัวเอง ไปสู่การเริ่มต้นที่ดีอะนะคะ มันคลุมเครือ มันอะไรอยู่ก็ตาม มันไม่ชัดเจนนะ คุณกำลังเลือก คุณกำลังตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอย่างเงี้ย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าการงานก็ตามนะคะ ตอนนี้สองจิตสองใจกำลังเลือกกำลัง แบบว่าพินิจพิเคราะห์อยู่ก็ได้ นะคะ บางครั้งมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเลือกไม่ได้ อารมณ์มันยังไม่นิ่ง สถานการณ์มันยังไม่นิ่งอย่างเงี้ยก็มี นะคะ มาดูนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณนะคะ ใบแรกคือการให้เกียรติกับวงจรของร่างกายของคุณนะคะ ระดับพลังงานแล้วก็ อารมณ์ของคุณช่วงเวลานี้แหละ อาจจะต้องใส่ใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของแบบบางคนนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ การทำงานหนักนะคะ หรือระบบของร่างกายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่น การเคลื่อนไหวหรอ ความเคลื่อนไหวด้วย นะคะ ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือว่า เขาเรียกว่าทำงานมากเกินไปนะคะ energy ของคุณมันก็เลยล้านะคะ บางคนก็เป็นเกี่ยวกับน้ำหนักตัว การเคลื่อนไหว ความดัน ปวดไหล่ ปวดหลัง เป็นกระดูกอะไรอย่างนี้ นะคะ ช่วงเวลานี้ควรที่จะรักษาเกี่ยวกับระบบนะคะ สุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆเลยแหละนะคะ เพราะมันสอดคล้องกับอารมณ์ของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ไกเดียนขึ้นมานะคะ ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าคุณนะคะ และคนที่คุณรักนะคะ ได้รับการคุ้มครอง คุณและก็คนที่คุณรักนะคะ ปลอดภัย คุณได้รับการคุ้มครอง ถ้าคุณกำลังกังวลอะไรใดๆอยู่นะคะ ได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พระแม่ลักษมีนั่นเองที่คุณอธิษฐานมา บางคนขอในเรื่องของความรักมานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะคะ คุณน่ะเหมือนถูกเรียกหาให้ช่วยนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อม หมายความว่ายังไง บางคนบางท่านช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะ ธรรมชาติ หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่จะเป็นแบบสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นสัตว์ ต้นไม้ หรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำกิจกรรมพิเศษนะคะ ในลักษณะนี้นะ มันจะดีกับคุณมากๆเลย ขอดูเสริมหน่อยนะคะว่า ข้อความจากพระแม่ลักษมีสารส่งตรงถึงคุณเลย 1-3 เดือนนี้คืออะไรนะคะ ความซื่อสัตย์นะคะคุณกำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของคุณจะเห็นแสงสีทองกอดเงินอยู่นะคะ การสร้างอาชีพนะคะ การสร้างอาชีพในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานของคุณ การงานการเงินของคุณ ว้าว 3ถ้วยขึ้นมา ความร่ำรวยค่ะ พระแม่ลักษมีกำลังบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้เฉลิมฉลองกับสิ่งที่คุณขยันอยู่ตอนนี้ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ภายใน 1-3 เดือนเป้าหมายของคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะ บางคนมีปลาก็คือมีโชคลาภด้วยนะ แต่คุณอาจจะต้องแบบก้าวออกมาจากคอมฟอร์ทโซน บางคนก็มีเกี่ยวข้องกับเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้ นะ ไม่อยากจะไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ คุณเห็น The Sun ไหม สุดยอดมากเลย นะคะ The Sun ขึ้นมา นี่คือสารจากพระแม่ลักษมีนะคะ พลังงานของการเกิดการกำเนิดปาฏิหาริย์นะคะ ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ จากนี้ไป 1-3 เดือนนะคะ หมอบัวไม่รู้บางคนบางท่านจะแต่งงานหรือเปล่า ไพ่3 2ใบนี้มาประกบกันมันเป็นการแต่งงาน แต่มันมี8ดาบมาปักอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นปัญหาของคุณที่มันมีความกลัว ไม่กล้าเริ่มต้น ไม่กล้าออกจาก คอมฟอร์ทโซน ไม่กล้าออกจากปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะคะ พระแม่ลักษมีได้บอกคุณว่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ The Sun รอคอยคุณอยู่ ความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณอยากได้ อีกหนึ่งใบสุดท้าย ว้าว นอกจาก The Sun มา The Victory Card มา ความสำเร็จที่แบบว่ายิ่งใหญ่นะคะสองใบนี้มาประกบกัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ บวกกับชื่อเสียงด้วยนะ The Sun นะคะหมอโบไม่รู้คุณจะทำอะไร 1-3 เดือนนี้ แต่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณไปขอพรอะไรไว้ คุณได้ คุณไปขอพรอะไรไว้กับท่านนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็แบบ ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่มันมีอย่างหนึ่ง นะคะ หมอโบไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย เจ้าแปดดาบ ขอดูหน่อยนะคะแปดดาบคืออะไรคะ อู้ แปดดาบมันเป็น ความเศร้าของเรานั่นเอง ความเศร้า ความเหงา อดีต การที่เราแบบว่า ยังไม่ได้ไขว่คว้าโอกาส หรือเราไม่กล้า เรากลัวเราทำได้ไม่ดี เรากลัวเราไม่สมหวัง หรือเราไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใคร ช่วงนี้ก็ได้อยู่ใน comfort zone ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร แล้วไงต่อ โอ้สามสาม สามเหรียญ ขึ้นมาเลย คุณจงมองไปที่โอกาสที่มีคนหยิบยื่นมาให้ นะคะสามเหรียญมันเป็นการได้รับการสนับสนุนหรือการทำงานเป็นทีมเวิร์กไม่ว่าจะเพื่อน connection เครือข่ายของคุณก็ตามนะคะ สุดยอดมาก The Devil ขึ้นมานะคะThe Devil นี้น่าจะเป็นการทำงานหนักนะคะ <laughs> หรือสุขภาพ นะคะ หรือว่าสุขภาพ หรือคุณกลัวนะคะ บางคนเนี่ยถอดแปดดาบออกมาแล้วมันเป็นแบบ ความยังแบบว่ายังไม่ลืมอดีตนะคะ หรือ สามเหรียญนี่มันได้รับการ support นะ แต่มันจะมีเจ้า Devil อยู่ จะต้องระวังบางที ระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ระวังมีปัญหากับคนที่แบบว่าคนนึงคนนึง support แต่คนนึงไม่ support ประมาณเนี้ย นะคะ เดี๋ยวขอกระจ่างหน่อยสิ ขอให้มันกระจ่างหน่อย Temperance ธาตุน้ำจะมามีอิทธิพลกับคุณนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ บางทีอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นก็ได้นะคะ บอกไว้เลย อาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นโดยเฉพาะแบบว่าทีมงานหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้มีอุปสรรคใหญ่สำหรับคุณ นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อ คุณอยากโฟกัสที่ตัวเองอะไรอย่างนี้ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำดีกว่า ขอคำแนะนำพรจากพ่อแม่ดีมากๆเลยนะคะ ขอคำแนะนำช่วงนี้หน่อยนะ ช่วงนี้ต้องอดทนนะคะ รู้ว่าคุณเหนื่อย รู้ว่าคุณหนัก คุณเจออะไรมาเยอะ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน อดทน งานของคุณกำลังจะไปสู่ฝั่งฝัน นะคะ คุณอาจจะหันหลังให้กับทุกอย่าง หันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง นะคะ The Wheel of Fortune แล้วตามหา Destiny ตามหาโชคชะตาของตัวเองนะคะ เฮ้ยเมื่อกี้มองอันนี้ไม่เห็น10เหรียญมาได้ไง10เหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยค่ะ10เหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังมาหาคุณ นะคะคุณจะตามหาฝันของตัวเองเจอ บางคนมีเกณฑ์เดินทางค่ะ บางคนมีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์แบบได้เจอใครสักคนที่เป็นทางไกลก็ได้นะคะ งานของคุณจะรุ่งมากๆเลยนะคะ 1-3 เดือนนี้ อาจจะเบื่ออาจจะเหนื่อยแต่งานมันโฟล์งานมันปั่นไปข้างหน้างานมันแบบว่า ดวงดีขาขึ้นแล้วเงินเข้ามาเห็นไหม เป็นช่วงที่ดวงของคุณแบบจะปังมาก The Wheel of Fortune นี้มากับ10เหรียญหมอโบไม่รู้ว่าใครจะมีโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มรดกทรัพย์สินหรือเงินชิ้นโตก้อนโตนะ ขอให้ทุกคนปังๆ โชคลาภมีไหมหมอโบ The Sun มาน่าจะมีนะคะ แต่อันนี้มาคือได้เงิน นะคะ ได้เงิน คำแนะนำช่วงนี้ก็ ใส่ใจตัวเองเยอะๆ อย่างที่บอกโดยเฉพาะสุขภาพ นะคะ คนอื่นที่คุณรู้สึกกังวลมีไหม คนอื่นที่คุณรู้สึกกังวลมีไหม The Death เหนื่อย หกถ้วย คุณอาจจะเป็นห่วงหรือสงสารใครสักคน คนที่คุณเลิกลาไปแล้ว หรือคุณกำลังจะจบอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะอยากขอความช่วยเหลือจากคุณก็มีนะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านอาจจะแบบว่า ฝันเห็นอดีต ฝันเห็นช่วงสมัยเด็กบ่อย หรือฝันเห็นคนแบบที่ล่วงลับไปแล้วก็มี นะคะ ถ้าทำบุญนะคะ อาจจะทำบุญที่เกี่ยวกับเด็ก ทำบุญเกี่ยวกับ อะไรนะ แวดล้อมเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย มันเรียกชื่อไม่ได้อะ สภาพแวดล้อมไม่ใช่สังคมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งแวดล้อมอะนะคะ อย่างเช่นสมมุตินะ ปลูกต้นไม้ช่วยเหลือสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ปลูกต้นไม้หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับอนุรักษ์ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากๆนะคะ ช่วง 1-3 เดือนนี้เนาะ เอาละค่ะ ก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ดีนะคะสำหรับพรจากพระแม่นะคะ ในช่วงนี้ 1-3 เดือนนี้ดีมากๆเลย แต่ก็ โหมันเป็น The Sun ขนาดนี้ออกมาจาก Comfort Zone ให้ได้นะคะ ไปสู่ฝันของตัวเองในทิศทางที่ตัวเองอยากได้อยากเป็นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีดวงปังของคุณไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เลิฟๆค่ะ